สวัสดีค่ะ นี่เป็นหัวเกียร์คริสตัลนะคะ สีแดง ไม่มีเส้น8นะคะ แต่เป็น8เหลี่ยมนี่หัวเกียร์คริสตัล ชุดนี้ นี่ มีอุปกรณ์แค่นี้นะคะ เอาไปใส่ของเดิมได้เลยนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา ชุดนี้เอาไปเลยนะคะ 350 ฟรีส่ง เหลืออยู่ชุดเดียวชุดสุดท้ายนะคะ คริสตัลสีแดงสวยมากเลยนะคะ สนใจโทร 0935144961 หัวเกียร์ธรรมดาคริสตัลไม่มีเส้น8เหลี่ยมสีแดงนะคะ สนใจก็ทักไลน์แอดมาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ